โอเคครับผมก็สวีดัสสวัสดีด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องคิวอิโต้ทองหรือคิวลูกเทวดานะครับวันนี้ผมมาทำคลิปขอของขวัญเว้ย เออ ดีใจไหมล่ะ คือแบบผมแบบ <laughs> ขอของขวัญนะครับ ใครที่จะส่งของขวัญให้ผมนะครับหนึ่งขออย่างหนึ่งชื่อเฟซคำอวยพร ใส่กล่องมาด้วย โอเคนะครับ ของขวัญอะไรก็ได้ไม่จำกัดได้ทุกอย่างจิมกระป๋องนู่นนี่นั่น เอาเลยครับ อยากซื้ออะไรซื้อมา ผมจะมาเปิดคลิป ผมจะมาทำการทำคลิปรีวิวคนส่งของขวัญมาให้อีกทีวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนหน้า วันเกิดผม ผมจะมาทำคลิปอีกที อยากส่งอะไรส่งมาทุกได้ทุกอย่าง อย่าลืมนะครับ ช่วยแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผม อืม หล่อเด้ หล่อเด้ รักทุกคนนะครับ ขอบคุณคนที่ส่งมาทุกคนด้วยนะครับ ใครที่ส่งมาขอบคุณนะครับ ใครที่ไม่ได้ส่งก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้กำลังใจอยู่ไกลๆก็พอ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ